พากันตั้งอกตั้งใจทำอะไรนี่มันต้องตั้งใจมันจึงสำเร็จรุ่งไปได้เราทำอะไรลงไปทำไม่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จแน่ mm. เพราะว่าอุปสรรคมันย่อมมีอุปสรรคนี่แหละทำให้ คนเรานั่นเป็นคนดีได้หรือเป็นคนชั่วได้ได้ทั้งสองทางถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปได้ก็เป็นผู้ดีได้มีสติมีปัญญาถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปไม่ได้ก็ถอยหลังเข้าครองกลายเป็นคนเลวไปเป็นอย่างนั้นพระบรมศาส,าศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนะนะ พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลกมาแล้วตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน่นตามประวัติแล้วพระองค์ทำอะไรนะั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆเอาให้ลุล่วงไปจนได้ไม่อ้างการอ้างเวลาไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเน็ตเหนื่อยแต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทำอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเช่นนี้แล้วพระองค์ก็ลงมือทำไปเลยแหละอันธรรมดาพระพุทธเจ้านมผู้สร้างบารมีปารนนาเป็นพุทธเจ้านัะนะ่นท่านทาความดีอะไรอะไรท่านก็มุ่งให้ได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาบยศสรรเสริญในความสุขใดในโลกอันมุนั้นท่านตัดออกไปหมดเลยรวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้แก่กล้าขึ้นไปเพื่อจะได้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกนี่พระองค์ตั้งใจลงมาอย่างนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์ตุนนะ เพราะฉะนั้นพระบารมีก็จึงค่อยแก่กล้าแล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ <c oughs> ถ้าว่าพระองค์ไม่ตั้งพระไทยให้หนักแน่นลงไปอย่างว่านี้แล้วพระบารมีทำก็จะไม่เต็มง่ายเลยอ่ะ <c oughs> แต่พรอที่สัตว์บางท่านบางคน เมื่อสร้างบารมีไปไปเกิดท้อใจขึ้นมาแล้วใจอ่อนแอเมื่อไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ตนเกิดขึ้นในยุคนั้นกนะ็ข้าพระองค์นี่ปรารถนาเป็นพระพุเจ้ามาแล้วแล้วนานสักเท่าไหร่บารมีของข้าพระองค์นี้ถึงจะเต็มได้ พระพุทธเจ้าเล็งยานดูแล้วก็ตรัสบอกว่ายังเท่านั้นกลับเท่านี้กลับถึงจะเต็มได้อย่างนี้ใจเกิดทอดถอยขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะสร้างบาร,รมีไปให้นานถึงปานนั้นได้ก็เลยอธิษฐานใจกลับมาบำเพ็ญสาวกบาร,รมีเอานนั่ มาเจริญศีลสมาธิปัญญาไปบางทีท่านก็ได้สำเร็จอรหันในชาตินั้นไปเลย <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละไม่ว่าใครๆแหละการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันิบาตอันนีนะ้เมื่อมามองดูชีวิตอันนี้แล้วเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เต็มไปด้วยอุปสรรคความขัดข้องนานาประการคำว่าอุปสรรคนั่นเน่ะถ้าว่าตรงๆก็ได้แก่ความทุกข์นั่นเองแหละเอาทำอะไรลงไปแล้วบางอย่างก็ไม่ได้สมหวังเลยอย่างนี้เอาก็มานั่งปรับทุกข์กับตัวเองแล้วโอ้ยเราทำอย่างนั้นลงไปแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่ทุกข์เป่าๆเหรอ ทำการค้าขายไปก็ขาดทุนย่อยยับหมู่นี่หรือทำนาทำสวนเาเกิดแร้งเกิดแห้งขึ้นมาไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยหรือปลูกพืชอะไรลงไปในพื้นดินลงไปแล้วก็มีสัตว์มากัดกินเป็นอาหารไปเสียหมด ก็ไม่ค่อยได้รับผลเต็มเม็ดเต็เมตหน่วยเลยอย่างนี้เมื่อนี้นะคำว่าอุปสรรคของชีวิตนะนะอันนั้นเรียกว,ว่าอุปสรรคภายนอกมันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเพราะชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ถ้าขาดปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงเสียมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลย การขาดอาหารนี่สำคัญมากเทียวอะร่างกายอันนี้เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วอยู่ไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้นมีอาหารถ้าขาดผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ได้อีกแหละมีอาหารมีผ้านุ่งผ้าหม่มเอาขาดอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลับนอนป้องกันฝนลมแดด สัตว์ที่มีพิษต่างๆหมู่นี้นะขาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะเป็นอย่างนั้นวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปนีขาดยุกยาก็ไม่ได้อีกโรคบางอย่างนั้นถ้าไม่รักษาไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายก็มี ไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ยจึยด้ชื่อว่าเป็นที่อาศัยของชีวิตนี่มันจะขาดไม่ได้เลยต่างแต่ว่า,าบางคนก็รู้จักประมาณอย่างนี้แหละเช่นอย่างมาประพฤติพรหมจันย์เป็นนักบวชอย่างนี้ก็เรียกว่าตัดทอนความอยาก ในปัจจัยสี่นั้นให้หน้อยลงไปเช่นอาหารเราก็ฉันหรือว่ารับประทานเพียงวันละมือ้อหรือว่าวันละคาบเท่านั้นก็พอประทังชีวิตอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคือหนึ่งนี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้วไม่ไหวจะไปทานมื้อเดียวอ่ะไม่ไหว อ้างว่าทำการงานหนักเน็ดเหนื่อยเมือ่อยล้าถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วไปไม่ไหวนีเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนักบวชนี่จึงชื่อว่าเป็นผู้มีภาระอันเบาไม่หนักเหมือนผู้ครองเรือนนะเป็นนักบวชถ้าว่าไปบริโภคอาหารมากๆเหมือนอย่างชาวบ้านนั่นก็เป็นนักบวชไปไม่ได้เพราะว่า เป็นนักบวชนี่มันมีวินัยห้ามไม่ได้ให้ทำการค้าการขายไม่ได้ทำไรไถนาอะไรเลยดังนั้นนักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้วางระเบียบลงพระองค์พาพุทธบริษัททั้งหลายดำเนินมาเลยทีเดียวแหละพระองค์แลไรเป็นตัวอย่างนะองค์กระฉันมือเดียววันหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามมีตามได้ไม่ได้ขนขวายอะไรมากมายสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วนะมีคนมีศรัทธาก็สร้างถวายพระองค์ก็อยู่ไปส่วนมากนั่นก็อยู่ในระหว่างพรรษานี่แหละก็ออกพรรษาแล้วส่วนมากก็พาภาษาบก ทั้งหลายเที่ยวจาริกไปบ้านน้อยเมืองใหญ่อ,อาศัยอยู่ตามรูปขมูลล่มไม้นั่นแหละเป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์และพระสาวกทั้งหลายแต่ในข้างนั้นนะวันนี้ชาวบ้านรู้ข่าวเข้าพากันออกไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรมก็นั่งพื้นดินนั่นแหละฟังธรรมอ่ะ ใครจะไปสร้างเสนาสนะต้อนรับไว้ทันกับเวลาอย่างนั้นไม่มีเพราะนั้นจึงปรากฏในตำรานั้นว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเอาลูกยังเล็กอยู่นี่นะ่ะติดไปด้วยไปฟังเทศพระพุทธเจ้าไปแล้ววันนี้ก็ไปผูกเปลใส่จอมปลวกนะั่นหลังจอมปลวกนะั่นเอาลูกนอนอยู่บนเปลนั้น ลูกมันก็นอนหลับไปแม่ก็นั่งฟังทำไปในทันใดนั้นงูเห่าตัวหนึ่งอยู่ในพงจอมปวกนั้นเลื้อยออกมามากัดเอาเด็กนั้นร้องกรีกดเท่านั้นแล้วเด็กนั้นก็สลบไปเลยฝ่ายแม่นั้นรู้ว่างูกัดลูกแทนที่จักกวีกวาดไปอุ้มเอาลูกมารักษาพยาบาลไม่เลยนั่งฟังเทศเฉย เมื่อพระอ,องค์เจ้าแสดงธรรมจบลงหญิงคนนั้นก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลเมื่อปฏิญ,ญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้วก็จึงได้ลุกไปอุ้มเอาลูกนั่นมา <c oughs> แล้วมาอธิษฐานถึงบุญบารมีกุศลความดีอะไรที่ตนกระทำมาหากมีจริงขอให้พิษงูนี่จงหายออกไปจาก ร่างกายลูกของเราในบัดนี้อธิษฐานแล้วก็เอามือลูกตั้งแต่ศรีรษะลงไปจนถึงเท้าน,นุ่นพิษงูก็ออกไปจากร่างกายของลูกหญิงคนนั้นจนหมดเด็กนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาได้นี่แสดงว่าพระศาสดาทรงโปรดไปอยู่ในป่า อย่างอยู่แบบง่ายๆจริงๆเนี่ยนั่นนี้ว่าเอาใบไม้ลองผ,อผ้าปูนั่งผ้าปูนอนลงไปแล้วก็นั่งก็อนอนตามพื้นดินนั้นไปอันนี้มันก็น่าคิดอยู่พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์เมื่อเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของพระองค์บ่อยๆ ก็ทำให้เรานั่นเป็นผู้มักน้อยสันโดดเข้าไปเพราะในฐานะที่เราเลื่อมใสเราถึงได้มาปฏิบัติต,ตามพระธรรมคำสอนของพระเจา้าหรือมาบวชเรียนเขียนอ่านในวัดาศาสนานี้เป็นอย่างนี้แหละปฏิปทาในพุทธศาสนานี้นะเพราะฉะนั้น พวกเราก็จำเป็นที่จะต้องได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละคือเป็นผู้มักน้อยสันโดษมักน้อยในหมายความว่าชอบอยากจะให้กิเลสตัณหาบาปรธรรมมันน้อยไปจากจิตใจเรื่อยไปไม่อยากสะสมกิเลสบาปรธรรมให้หนาแน่นขึ้นในใจิตใจคํา่าสันโดษนั่น ยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ก็หมายถึงปัจจัยสี่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละอันนี้บางคนก็ตีความหมายผิดไปอาถ้าไปให้ยินดีกับสมบัติที่มีอยู่แล้วนั้นไม่หามาเพิ่มเติมอีกมันก็อดสิเพราะว่าน,นี่มันตีความหมายผิดไปอ่ะความจริงไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายว่าเมื่อเราแสวงหาทรัพย์สมบัติเข้าของอะไรได้มามากเท่าใดน้อยเท่าใดแล้วเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ในสมบัติที่ตนหามาได้นั้นไม่เพ่งเล็งทะเยอทะายานอยากจะได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอันนั้นมันจัดเป็นความโลภนี่แหละคำว่า ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้นั้นมีความหมายอย่างนี้ไม่ควรที่จะเข้าใจผิดไปคนเรานะถ้าไม่ทำการทำงานแล้วมันก็ไม่มีจะกินแหละไม่ว่าใคร่ะอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม่นักบวชเนี่ยบวชขามารักขี่คลานประบินทบาทอย่างนี้นะแล้วชาวบ้านเขาจะเอาเวลาไหน ขนขวายจัดอาหารการชั้นมาเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะชาวบ้านเขาก็ยุ่งยากในการทำการทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพทุลุมุลรุ่นวายยิ่งกว่านักปวดหลายเท่าเลยดังนั้นเนี่ยพระศาสดาจึงได้พาพระสาวกเสด็จบินธบาทเป็นกิจวัตรเลย ข้อที่ว่าที่ทรงสั่งสอนให้ทําตัวให้เขาเลี่ยงง่ายนั่น,น,นแหละเป็นคุณธรรมมันสำคัญอันหนึ่งอันนี้นะก็หมายความว่าเราเดินมินทบาทไปตามกรอกตามซอยถนนหนทางอันที่มีหมู่บ้านเรียงรายกันอยู่ใครเขามีศรัทธาเขาก็เตรียมจัดข้าวอาหารอะไรมาใส่บาทให้ มันก็ง่ายขึ้นหน่อยเรียกว่าไปอยู่ใกล้บ้านเขาเลยอย่างนั้นใครไม่มีศรัทธาก็แล้วไปนี่เรียกว่าทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาใส่บาตรให้ได้เท่าไรเราก็มาพิจารณาบริโภคครบฉันเท่านั้นถ้าหากว่าผู้ใดได้มากหน่อยนึงก็จะเฉลี่ยแบ่งปันให้เพื่อน ที่ได้บินอาหารวินดาบัดน้อยนั้นอันนี้หมายถึงบางแห่งบางที่ไม่มีโรงครัวเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปวินธาบัดมาอย่างนี้นะเมื่อมารวมกันฉันได้อย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเนะี่ยใครได้น้อยผู้ได้มากก็ต้องเฉลี่ยให้ผู้ได้น้อยนั้นให้ได้ครบได้ฉันเหมือนกัน อันนี้เป็นคุณธรรมของนักบวชถ้านักบวชเราใดหากไม่ประพฤติอย่างนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนักบวชเหล่านั้นย่อมเจริญไปไม่ได้เลยย่อมสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลยอเป็นอย่างนั้นแม้ชาวบ้านก็เหมือนกันเลยบ้านใกล้ถัดเรือนเคียงกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ไม่เหลียวแลกันเลยอ่ะ ใครจะเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่เดี๋ยวแลกันอย่างนี้นะมันก็จะไปสามัคคีกันได้อย่างไรอะ่ะเวลาฝ่ายหนึ่งเจ็บใข้ได้ป่วยลงก็ไม่กวีก็วาดไม่ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวอะไรอย่างนี้นะมันก็สามัคคีกันไปไม่ได้แล้วก็แตกสามัคคีกันแหละหรือว่าใครตกทุกข์ได้ยากลําบากอย่างไรผู้ที่ มีฐานะดีก็ไม่เดียวแลถึงจะเป็นญาติกันก็ตามอย่างนี้นะมันก็เป็นญาติกันยืดเดยื้อไปไม่ได้เลยบรรดาชาวบ้านทั้งหลายและเพื่อนบ้านใกล้ถัดดัดเลียงกันก็เหมือนกันนะถึงจะไม่ได้เกิดในวงตระกูลเดียวกันก็ตามถ้าหากว่าเราถือทรรเป็นใหญ่แล้วเราต้องดูแลกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ผูกมิตรไมตรีจิตต่อกันดีกว่าเป็นศัตรูกันนี่เราถือธรรมเป็นใหญ่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าถือโลกเป็นใหญ่หรือว่าถือกิเลสเป็นใหญ่แล้วมันก็นำเอาลัทีเห็นแก่ตัวนั่นแหละเขามาใช้ต่อกันเลยแบบนี้นะตัวใครตัวมันไปอย่างนั้นนะอันนั้นไม่เป็นธรรมเลยพระศาสดาไม่ทรงสั่งสอนเลยแบบนั้นนะ เราต้องเอื้อเฟื้อเกือ้อกูลกันแม่ในวัดวาอารามน,นี่ภิกษุสามนเณรชายยกทากาอยู่ด้วยกันมากๆมากนี่นะใครรู้ว่าใครเจ็บใครได้ป่วยลงอย่างนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวกันเจ็บป่วยมากน้อยเพียงใดเมื่อทราบแล้วก็ไปบอกท่านผู้ปกครองหมู่คณะให้ทราบเช่นนี้ เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็จะได้หาทางช่วยเหลือเยียวยากันไปพอ,อนำไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาลถ้าพอช่วยเหลือแก้ไขกันอยู่ในที่อยู่ที่อาศัยก็แก้ไขกันไปอย่างนี้แหละเราจึงอยู่รวมกันได้เป็นหมู่เป็นคณะปรองดองสามัคคีรักใคร่นับถือกันและกัน เมื่อเราปองรองสามคัคคีกันได้อย่างนี้แล้วการปฏิบัติธรรมการเจริญสมถะวิปัสสนานี่มันก็ไปได้คล่องแคล่วเลยต่างคนต่างก็เจริญเมตตาไมตรีจิตคิดให้ผู้อยู่ใกล้คิดกันนี่เป็นสุขทุกข์ทวนหน้าไปเลยไม่คิดลำเอียงว่ายินดีกับคนโน้นเกลียดคนนี้ ไม่ไม่ใช้ความลำเอียงอย่างนั้นถ้าไปลำเอียงอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ <c oughs> นี่ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจไว้นี่แหละคุณธรรมคำสอนของพุทธเจ้านะถ้าหาว่าคนหมู่ใดเราได้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แล้ว คนหมู่นั้นเหล่านั้นย่อมอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้แม้จะอยู่มากด้วยกันก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างสงบระงับทีเดียวแหละใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่ของตนไปผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเรีเรยนเช่นผู้บวชเข้ามาใหม่อย่างนี้นะก็ตั้งอกตั้งใจท่องบนจดจำเอาลักสูตร แทงพระธรรมวิในัยให้มันเต็มความสามารถของตนและท่องจำเอาให้ได้ไม่ใช่ว่าเราบวชมาพอต่ตามประเพน,นีเฉยๆบางคนก็คิดว่าบวชมาให้พ่อให้แม่เขาว่าไม่ทราบว่าบวชให้แบบไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายเลยเพียงแต่ว่าได้บวชเข้ามาแล้วก็ชื่อว่าบวชให้พ่อให้แม่อย่างนี้ก็มีออ คำว่า,าบวชให้พ่อแม่มันก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งนี้ถ้าเราบวชเพื่อจะตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จริงๆนะบวชแล้วก็ต้องตั้งอ,อกสั้งใจเรียนทำวินยัยแลล้วํำรวมตนตามทำวินัยนั้นด้วยดีไม่ล่วงทําล่วงวินยัยรักษาตนให้ตั้งอยู่ในความสงบด้วยดี พยันมันเทียรทำข้อวัดปฏิบัติไม่เกียจคร้านตามระเบียบของวัดเช่นตื่นดึกลุกเช้าให้ทันเวลาทำกิจวัตรเช่นไหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่อย่างนี้นะแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานใจลงไปพยายามอย่าให้ขาดออย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการบวชมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล แล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่มารดาบิดาเพื่อต่อบุญแทนคุณท่านฝ่ายมารดาบิดาเมื่อเห็นลูกของตนนั้นประพฤติตรงต่อทำต่อวินัยตั้งอยู่ในความสงบไม่เปลิดเพลินมัวเมาไปในทางที่ไม่ดีไม่งามอย่างนี้เราพ่อแม่ก็ดีอกีใจหลายอ แม่ว่าลูกนั่นจะประมาทพลาดพังตนมาแต่ก่อนบวชพ่อแม่ก็ยอมยกโทษให้เลยเรียกว่าให้อภัยอ่ะนี่แหละเรียกว่าเราบวชมาเพื่ออตอบบุญแทนคุณท่านค่าเข้าป้อนและน้ำนมเราเป็นหนี้บุญคุณของท่านต้องระลึกไว้เสมอพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบวชนี่แหละ เป็นการใช้นี่บุญคุณค่าเข้าเพราะและน้ำนมจากมารดาบิดาได้เป็นเป็นอย่างดีกลัวการตอบบุญแทนคุณโดยวิธีอย่างอื่นเช่นอย่างคู่ครองเรือนอย่างนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <c oughs> ด้วยปัจจัยทั้งสี่เหล่านั้นเอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามแหละ พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าก็ยังสู้ผู้บวชเข้ามาแล้วพอพุทธพรหมจันท์ให้เป็นไปด้วยดีไม่ได้เพราะว่าผู้บวชเข้ามาเนี่ยเมื่อทำดีแล้วได้บุญกุศลหลายแล้วก็ชักจูงมารดาบิดาให้เข้าวัดฟังธรรมจําศีลได้แนะนำให้มารดาบิดาละความเห็นผิดตั้งอยู่ในความเห็นถูกได้ ถ้าหากว่าบวชไปนันๆานไปนะมีความรู้ความฉลาดในธรรมในวินยัยนี่ก็สามารถเพื้องความเห็นผิดของมารดาบิดาได้ให้มารดาบิดาได้เห็นถูกได้ปฏิบัติถูกได้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ไปเพราะฉะนั้นนะจึงว่าการบวชนี่จึงเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้เป็นอย่างดียิ่งกว่าการตอบบุญแทนคุณอย่างอื่น ก็เพียงแต่ไปอตอบบุญแทงคุณด้วยให้ข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าห่มที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะมันก็ช่วยได้แต่เพียงในชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เท่านั้นแต่ช่วยไม่ได้ทางจิตใจไม่สามารถจะไปสั่งสอนพ่อแม่ให้ละชั่วทำดีได้อย่างนี้ไม่ ไอ้ลูกที่อยู่คลองเลือนจะไปสอนพ่อสอนแม่นั้นพ่อ,อแม่ไม่ยอมเชื่อแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าลูกคนใดได้เข้ามาบวชแล้วอย่างนี้ได้ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยประพฤติดีจนว่าทําให้พ่อแม่ยินดีเคารพนับถือได้แล้วไอ้ลูกคนนั้นไปสั่งสอนพ่อแม่นี้พ่อแม่ย่อมฟังนะ่ะอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดี การบวชในพระพุทธศาส,สนานี่นะมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็เพื่อชำระกิเลสบาปธรรมให้วาวางออกไปจากจิตใจของตนอย่างที่สองก็เพื่อตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาหรือว่าลุงป้านาอาวงศาคณาญาติตลอดถึง ทายกทายกาผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ดังกล่าวมานั้นนี่ถ้าว่าเราประพฤติดีประพฤติชอบตั้งอยู่ในธรรมวินัยด้วยดีบุญกุศลย่อมเจริญขึ้นมากเมื่อเรามีบุญแล้วเราก็แบ่งบุญนี่แหละให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเช่นนั้นมันก็จึงเรียกว่าบวชมาเพื่อตอบบุญแทนคุณหรือว่ บวชมาให้มารดาบิดานั้นสมอยู่ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี้แล้วคำว่าบวชให้มารดาบิดาไม่มีความหมายอะไรเลยแม้แต่ให้ตัวเองก็ไม่ได้แต่แม่ตนจะสร้างอาบุญกุศลให้แก่ตนของตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงต่อธรรมวินยัยไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจการภาวนานี่ก็คงจะพากันเข้าใจแล้วได้มาอบรมเป็นนาคอยู่แล้วฝึกหัดกันมาแล้วพอสมควรทีเดียวอะนี่เพราะฉะนั้นก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่ตอไปด้วยความไม่ประมาท ขอจบลงเพียงเท่านี้